ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเธอดูที่เงินไม่ได้ดูที่ใจเราคนนี้ไม่ได้สำคัญอะไรเหตุผลของคนเวลาที่จะไปไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเธอดูที่เงินไม่ได้ดูที่ใจเราคนนี้ไม่ได้สำคัญอะไรเหตุผลของคนเวลาที่จะไปเมื่อก่อนรักนั้นนะ baby เธอมองจะไม่ come back to me ขอบคุณเธอในวันนี้ที่ทำให้ฉันได้รู้สึกดีเมื่อก่อนรักนั้นนะ baby เธอมองจะไม่ come back to me ขอบคุณเธอในวันนี้ที่ทำให้ฉันได้รู้สึกดีเมื่อก่อนตอนเธอเนี่ยมีใจเธอบอกว่าอย่าไปเพราะรักและฉันห่วงเมื่อก่อนตอนเราเนี่ยมีตังความรักและอย่าพังเพราะรักและฉันห่วงเมื่อก่อนตอนเธอมีใจดีเธอบอกว่า happy ตอนอยู่นะกับฉันตอนนี้ไม่มีหรอกมันมีความรักไม่ได้ดีเธอหนีไปข้างมันเย่เธอเป็นคนยังไงความรู้สึกตอนนี้ได้เสียไปยกให้สุราที่ชื่อนิยมไทยอยากจะลืมคนที่ไม่มีใจแสงสว่างและพร้อมประกายไฟจะให้ประสบการณ์ในเรานั้นนำไปผู้หญิงแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจมีอีกมากมายที่รักไปจนตายไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเธอดูที่เงินไม่ได้ดูที่ใจเราคนนี้ไม่ได้สำคัญอะไรเหตุผลของคนเวลาที่จะไปไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเธอดูที่เงินไม่ได้ดูที่ใจเราคนนี้ไม่ได้สำคัญอะไรเหตุผลของคนเวลาที่จะไป แสงตะวันที่ส่องลงมาแสงจันทราเจ้าอยู่หนใด อ้ายคนนี้พร้อมที่จะเปใจน้องอยู่ที่ใด ได้โปรดช่วยมารับหัวใจอ้ายที
นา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  อืม นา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 
ก็ T2F No Money ครั้งแรกที่เจอกันพี่เปทุกอย่างแต่น้องไม่เลือกพี่ครั้งแรกที่เจอกันนอนคอคุยกันน้องบอกไม่อินดีครั้งแรกที่เจอกันน้องให้รหัสเฟซและไอจีตอนนี้ไม่เหลืออะไรพี่ก็รู้ว่าน้องนั้นชอบมันนี่มันง่ายผู้ชายเลยชอบรักที่ไม่ได้มอบเธอให้ผู้ชายครอบครองเย่ก็เธอมันง่ายผู้ชายเลยชอบรักที่ไม่ได้มอบเธอให้ผู้ชายครอบครองเย่เธอไม่ชอบเด็กแว้นเย่แต่เธอเป็นสกอยเองเธอพูดแบบไม่เกรงเย่น่ารักชิบเป้งเย่แต่เดี๋ยวคนนักเลงเย่อยากเมาจนแห้งเลยจะทำให้แห้งเลยคุยกับผู้หญิงไม่มีใจนี่แม่งมันโคตรจะเซ็งเลย